เอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มกล้ามเนื้ออ่อนแรงจะมานำเสนอกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ สมาชิกมีดิฉันนางสาววันสงกรานต์ พูลคล้ายเลขที่ สามสิบห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุนันทา จันทร์สมบูรณ์เลขที่ สามสิบหก ค่ะ
ผมนายสรยุทธ เลาขจร เลขที่สามครับ
ดิฉันนางสาวพิมพิสา บัวสมบูรณ์เลขที่สามสิบสามค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญา โตสงคราม เลขที่สามสิบแปดค่ะ
มันก็หยุดกัน
กิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง การวิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหา ห้า ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ให้นักเรียนเลือกปัญหาจากสถานที่ที่สนใจ แล้วช่วยกันวิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหาด้วยการตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช หนึ่ง ปัญหาจากสถานที่ที่นักเรียนสนใจคือ กล้ามเนื้ออ่อนแรง สอง ให้นักเรียนวิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหาที่นักเรียนสนใจ ด้วยการตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช วิเคราะห์ปัญหาปัญหาคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ ปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ Where สถานที่ต่างๆ ตามที่ผู้สูงอายุใช้ชีวิตอยู่ When เกิดขึ้นเมื่อสภาวะร่างกายเสื่อมลง What เกิดจากเซลล์ประสาทเสื่อมสภาพ How ออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมี Why มวลกระดูกและกล้ามเนื้อลดลง Who กลุ่มผู้ที่มีอายุมากค่ะ
กิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง ตอนที่สองนะคะ การหาสาเหตุและกำหนดขอบเขตของปัญหาที่สนใจค่ะ ให้นักเรียนหาสาเหตุของปัญหาที่เลือกไว้ในกิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง โดยใช้การวิเคราะห์ด้วยผังก้างปลา แล้วสรุปเป็นขอบเขตของปัญหาที่กำหนดและจะดำเนินการแก้ไขค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ด้านสุขภาพมีอ่อนแรง เส้นประสาททำงานผิดพลาด ด้านสุขภาพจิตใจ หมดแรง หงุดหงิด เหนื่อย ท้อแท้ ด้านอายุ พูดและกลืนลำบาก มองเห็นภาพซ้อน ภูมิคุ้มกันของตัวเองที่ผิดปกติ สภาวะร่างกายเสื่อมลง ด้านอาหาร ดื่มแอลกอฮอล์ กินอาหารไม่ครบห้าหมู่ ด้านเซลล์ มวลกระดูกลดลง เซลล์ประสาทเสื่อมสภาพ การนอน พักผ่อนไม่เพียงพอ กล้ามเนื้อลดลงค่ะ สอง สาเหตุของปัญหาที่ตัดสินใจเลือกเพื่อแก้ไขปัญหาคืออาหารการกิน สาม นักเรียนสามารถกำหนดขอบเขตของปัญหาที่สนใจคือปัญหาที่สนใจนะคะ ปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงของผู้สูงอายุที่เกิดขึ้นจากการกินอาหาร ส่งผลให้ร่างกายอ่อนแรงจึงต้องการวิธีการที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้ดีค่ะ
กิจกรรม หกจุดสอง ตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันระดมสมองเพื่อกำหนดประเด็นในการสืบค้นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่สนใจ หนึ่งจุดหนึ่ง ปัญหาที่สนใจคือกล้ามเนื้ออ่อนแรง หนึ่งจุดสอง ประเด็นในการสืบค้นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่สนใจคือ ลักษณะอาการหรือระบบกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุเสื่อมลง ผลกระทบของกล้ามเนื้ออ่อนแรงทำให้การใช้ชีวิตประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่สนใจตามประเด็นที่กำหนดไว้จากแหล่งข้อมูลเชื่อถือได้ เช่น วารสาร สารานุกรม อินเทอร์เน็ต หรือการสัมภาษณ์จากผู้รู้หรือปราชญ์ชาวปราชญ์ชาวบ้าน โดยบันทึกข้อมูล แหล่งอ้างอิง แล้วเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่สนใจนำเสนอในรูปแบบแผนที่ความคิด แผนที่ความคิดสรุปข้อมูลที่เกี่ยวข้องปัญหาที่สนใจ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ลักษณะอาการกล้ามเนื้อ